โอเคทุกคนก็มาอยู่ตอนเดิมที่แล้วนะ ep สองเราฟ้าไม่ถึงสี่ร้อยใช่ไหม
ใช่สี่ร้อยเลย
มา เอาตอนนี้เราฟาร์มถึงสองร้อย ไอ้ยับ อุ้ย แตก
ไป
อีเหี้ย
เดี๋ยวหลอกร้อยห้าสิบก็ต้องเปลี่ยนผลไหม ถ้าใช้ผลเวทไนท์ต้องใช้ผล
กาก
ผลอะไรเพื่อนผลอะไร
อืมเป็น เห็น อ่ะอ๋อ แล้วขอโทษนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ผลเก่าอ่ะเนี่ย ให้ได้ผลเอ่ออันเนี้ย
ก็ผลเลย
เฮ้ย ว้ายเอ้ยมันเธอลืมไปเราไปซื้อดาบเลยไหม
ไม่เหรอ
เออหรือหรือเมื่อกี้เจ้าแมวตัวนี้ก่อน หรือโอ้มันหนึ่งล้านมาไปซื้อดาบเลย
ดาบมันนี้ไม่เพื่อนเนี่ย
โอเค
อันเนี้ยสองหมื่นห้าใช่ไหม
ยังถูกเลย
ถูกจัด ห้าหมื่น
เฮ้ยมันต้องการอันนี้ด้วยเห็นไหม
อันนี้ของหมาใช่ไหม
ใช่
แต่เราไปซื้อดาบแรกเลยไหม
หรือหรือเราฆ่าหมาให้ได้เลยไหม
พี่ แล้วเราก็ฆ่าลูกมันได้ใช่ไหม
แต่ แต่แต่เราล้างภารกิจไม่ได้
ไม่เป็นไรไหม
อืม อุ้ย
อุ้ย ตีเห็นเลยยัง
เอ้ยเราเห็นไม่ได้เห็นเห็นไม่ได้เลย
เหมือนกันมาทำไม่ได้ไหม
เฮ้ย ไหนไหนเราก็เลเวล ไหนไหนเราก็เงินเยอะแล้ว
ใช่ไหม เอางั้นห้าแสน เงินน้อยเท่าไหร่เนี่ยห้าแสนไหม
เห็นก็ใส่อัน
เฮ้ย
ยังไม่
เห็นเห็นได้เวลเลย
เลยเหมือนกันทีนี้เราไปซื้อดาบแรกก่อนไหม ทีนี้อันนี้ไม่น่าไหวโอเคไหม มาดาบแรกก็ห้าหมื่น นี่ไง
ห้าพัน
เฮ้ยห้าหมื่นเลยของฉันเนี่ย ในในนี้เลยแต่งดาบไหม
เอาดาบเลย
อืม
เอาดาบแล้วผลใช่ไหม
ใช่เอ็นเอ็นทีรู้
มา
ถ้ารู้เห็นค่อยแต่งดาบตอนนี้เห็นใช้ผลอันเนี้ย อะไรนะ อืม
น้องหน
ใช่ผลล่องหน แต่นายจะแต่งดาบต้องใช้ผลเพชรไหมล่ะ
เปีย ลีใช่ไหม
ใช่
โอ้พลังคือทำออกมาดีมากเลย
มา
ไอกิวนะ
เพื่อนนายมาฟาร์มได้แหละ
โอเค ตามเลยนะ
เห็นโดนตีมันอืดอยู่นะ เพราะว่าเห็นเป็นตัวทอง มันเลยตีเบาลง
โอ้โห
แตก
มา
แต่เหล่งมีไม่ไม่สวยเท่าบอกขวด
มาจะบอกว่า
แต่ไม่ไรแต่ภาพไปตอนสองร้อย โอโอเคทุกคนผมเลเวลสองร้อยสิบแล้วแต่ผมดีแต้มมือ ผมจะแต่งแต่ดาบ
เปลี่ยนผลด้วยมัน
เฮ้เราจะกินผลเลยนะ
ได้
นี่ไงผลในคลัง กินเลย
เฮีย เห็นมันก็ได้แล้ว
เอ้ยเห็นแปลงร่างอยู่ มา อร่อย เทียบให้ตู้ เราไปพาหมาเลยไหม
แป๊บนึงนะนี่ไงผลเยอะใส่มาก่อน นี่กินแล้ว อร่อย
โอ้เราด่าเป็นตู้อย่างไรยัง
มามาเดี๋ยวนี้แต้มก่อนนะ เดี๋ยวแต่งอัพดาบ
แต่เป็นตู้แรงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาดาบให้หมดเลยนะ
โอเค แต่เป็นตู้โคตรแรงเลยอ่ะ
มาก่อน เหรอ
ใช่
จริงด้วย
ดาบพวกเราสู้อย่างแรงแต่ของนายแรงกว่าอีกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตายเดี๋ยวมันใช้พลัง
เอ้ยว่าเห็นว่าเราอัพผลเราอัพเออไม่ใช่อัพเลือดอัพเลือดได้ไหม
โอเคอัพเท่าไหร่ดี
สักถึงสองพันไหม
โอเคงั้นรีแต้มมา นี่เลือด เฮ้ยเห็นเผลอแต่ง ให้ถึงสามพันเลยไหม
เออโอ้แต่ตรงนี้เจ็ด
แต่แต่
มันเหลือเจ็ดพัน มาลดลง โอเคสามพันเลย
มา
ต้องอัพล่ะมา
โอเคได้ไป
นายรับภารกิจรับ quest ยัง
รับเลยเอ้ยทุกคนนะ
โอ๊ย
เฮ้ยอันนี้แต่งผล
เหลือมัน
เอ็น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 ต้องแต่งเลือดเท่าไหร่นะสามพันใช่ไหม
ไอ้มัน
นี่สองพันสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรับ quest ก่อน ได้แสนหกเลย
โอเคหนึ่งสามพันเรียบร้อยแล้วก็แต่งอันนี้เลย
ตีอะไรอยู่นะ
ตีแรงมากเลย
เฮ้ย
ไอหมอนี่
ไอ้ไอ้นี่ส่งหมาแล้ว
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันขอดูนะเห็นยังไม่ได้เลย
เดินใส่เลย
เฮ้
นี่ ใส่ลงมาเรียบร้อย
เฮ้ยเกือบตายเลยมันกระเดือบพื้น กระเดือบโคตรแรง
เพราะเพราะมันทำอะไรกันใช่ไหมแต่นายโดนด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันตายเพราะอะไรเนี่ย โอเค
เดี๋ยวตอนนี้งั้นอัพเราอัพอะไรดีดาบไหม
อืมโอเคคิดว่าดาบน่าจะดีสุดเลย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันต้องอันนี้ก่อนดิหายตัว
นี่ค่ะแล้ว
ให้ถึงเลเวลสามร้อยเลยไหมล่ะ
เ
ได้แล้วเลเวลคูณสองแล้วนะ โอเคทุกคนเราเลเวลสามร้อยแล้วป้าให้ให้มันนำทางไปเลย
แต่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 ผมยังผมยัง
อ๋อนายอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเห็นขอไปสุ่มผลรอเลยนะ นายนี้เลยฟาร์มหมาหรือฟาร์มสามร้อยเอาหมาไหมแล้วแล้วให้ถึง จนกว่าเลเวลเราจะได้ของอันเนี้ย
เกียมาฉันขอผลด้วย
ของบอสของอีกโลกนึง เฮ้ยเห็นได้ผลเลยก็ไม่รู้ มันจะลองออกมาดูนะ
โอ้ฉันได้บาเลีย
เอ้ยได้หัวหมาแล้ว
ฉันกินบาเลียเลยนะ
เฮีย
ความจริงไม่อยากกินเลย เฮ้ยไม่ไม่ใช่พูดผิดล่องหน
อ๋อมา
ไม่ได้ผลหมุนเลย
ใช่ได้ผลหมุน เฮ้ย วันนี้ผลหมุนนี่มันกากขนาดไหนเนี่ย อ๋อนี่ต้องผลอยู่ใช่ไหม ยังกินไม่ได้เรารีเซ็ตตัวเลย โอเคเรานี้กินได้ แต่เอาแต่ผลผลนั้นหาย ว่า reset ไงใช่ไหม ทีนี้ต้องสุ่มใหม่แหละ โอ้โห เห็นได้ผลเบียน ว้า โอ้ยผลเบียนเอาไปทำเลยแทบไม่ได้เลย แต่ดีนะเราแต่งดาบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
มา
เอาหลับต่อไปเลย
ได้เวลาตัดภาพ
สี่ร้อย
อืมลองซื้อดาบเลยไหม
เฮียเอาเลย
เฮ้ยซื้อได้แล้ว
เฮีย
ดีเลย
เราหนหายไปแต่
โลโลให้ดูพลังนี่ นี่โคตรเฟี้ยว
ได้
จะตัดภาพต่อเลยไหมหรือหรือไม่ต้องตัดไหมล่ะ
ก็ตัดเลย เฮีย จะบอกให้ได้คิวไหนมันด้วย
เฮีย
สกิลอย่างสวย
ใช่
เป็นดาบไฟนะดาบนี้
อืมแต่เป็นน่าจะเล่นงูคูเนาะ มั้งนะ
เออ บอสของบ่อหิมะน่าจะสี่ร้อยป่ะ
สี่ร้อย สี่ร้อยจำได้เลยเป็นต้นไม้ใช่ไหม
ใช่เป็นต้นไม้
เป็นเลเวลสุดท้ายของ ep สองเลยเนาะ
ใช่
ถ้าเลเวลสุดท้ายก็ปิดคลิปเลยไหม
เอ้ยแต่สามร้อยห้าสิบต้องสุ่มผลด้วยใช่ไหม
ใช่อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ใช่อย่าลืม ในเท่าไหร่แล้ว
เห็นสามร้อยสี่สองเลย
ของฉันสามร้อยสี่ห้าแล้ว ก็ฉันหายตัวแล้ว มาความยาวๆเลย
ใช่ แตก
อุ้ยครับฉันสามร้อยห้าสิบแล้ว เดินไปหลุมผลรอเลยนะ
แต่ นี่ โอ้ยเห็นเกือบตายเห็นเกือบตาย อุ้ยสามร้อยห้าสิบแล้ว
นี่นายมาดูผลที่ได้ดิเดินถือให้ดู
เฮ้ เฮ้ย คนโหดในนี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บข้อความแล้ว retest ก่อนนะ
เฮ้ ในนี้ถ้าเงินเราหนึ่งล้านเราจะไปซื้อจากแมวนั้น
แต่เงินฉันหนึ่งล้านแล้ว
เงินนี้ยังไม่ถึงให้เก้าแสนแปดให้ได้ผลนั้นเนี่ย
เดี๋ยว ต้องผลเหรอ
ใช่ต้องหด
ว่าว่าแต่ฉันฉันต้องแต่งขนใช่ไหมเนี่ย
ดี ใช่นะนะต้องแข่งขน
เน้นแต่งขนแล้วก็ดาบนะ
นี่
มาฉันคืนแต้มก่อน คืนแล้ว แต่งด้วย
โอเคหนึ่งล้านแล้วเราไปซื้อจากแมวเลยไหม
เอ้ยเพื่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งเรืออย่าเพิ่งเรือ
อะไรอะไร
เออเอ็นจะบอกอะไรให้
อะไรเหรอ
มันมันไม่ใช่ดาบ ฉันเคยซื้อแล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้
รู้
อ๋อ
อะไร
มันจะรับเฟซได้สองครั้งหรือเปล่า
เออเอาเลยไหม
เนี่ย ซื้อซื้ออะไร
ฉันก็จำได้มันรับ quest ได้สองครั้งจำได้ไหม
ใช่นะ
ละรหัสแล้วก็รับ quest ได้สองครั้งนี่ดูนี่ทุกคน เฮ้ย นั่นหนึ่งนี่
เฮ้ยเพื่อน นี่ลองดูในนี้ กดในนี้แล้วก็เอามันออกมา เนี่ยเอามันออกมา
โอเค
แล้วเราก็กดใช้เลย ฉันใช้แล้ว
อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
ตรง item นะ
โอเคใช้แล้วนี่เรารับ quest ได้สองครั้ง
ใช่
ดี
ถือไว้เลย
ดีเลย งานนี้ เฮ้ย เลือเลย
ไปไปรับเควสต่อ
ใช่
ได้อย่างเยอะสามแสนเลยเนาะ
หูได้เยอะเกินอ่ะ เอ้ยอย่าเดี๋ยวเพิ่งนะเพียน
ได้ คือบอสของฉันเองมีมันเกิดอย่างเร็ว
ใช่ เร็วเกินอ่ะ
เร็วกว่าบอกกูตั้งเยอะ
จริงๆคือเลยมีมันสนุก ถ้าเราบอกโค้ดเลย
เนาะ
ใช่แล้วผมตัดภาพไปตอนเลเวล สี่ร้อยเลยดีกว่า ดูคนผมสี่ร้อยแล้ว
ผมก็ได้สี่ร้อย
มาเราไปสุ่มผลเลยไหม
แล้วปิดคลิปใช่ไหม
ใช่ สุ่มแล้วเปียด เฮ้ย เห็นได้บาเลีย
อืมแต่แต่ฉันได้ ลงหน มาไม่อยากกินเลยแต่กินไว้ก่อนเลยไหม
อืมเราเออ เราเห็นจะ reset แต้มก่อนนะ
โอเค
แค่แต่งเลื่อนให้ถึงสามพันใช่ไหม
แต่ฉันรีให้แต้มเหมือนกัน
เอ
ฉันแต่งเลือดสองร้อยแล้วกันนะ
เฮ้ย ในในในแต่งเลือดสองร้อยใช่ไหม ฉันขอด้วย
นี่แหละตอนนี้ต้องแต่งดาบใช่ไหม มาฉันแต่งดาบได้เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเลย
เหรอ เหรอให้ได้แต่ง ฉันแต่งผลห้าร้อย ห้าร้อย แล้วที่เหลือก็แต่งผลดีกว่าทุกคนปิดคลิปเลยนะ บาย